I love you, Mama.
ต่ายชุติมาฟาดเบาๆปมข่าวบอกมีคนคุยใหม่วอนหยุดนั่งเทียนเขียนข่าวถือว่าแม่ขอร้อง นักแสดงสาวต่ายชุติมา ที่ตอนนี้ยังคงถูกจับตามองหนักมากกับความสัมพันธ์ว่าจะลุ้นขึ้นไหมกับการมาคืนดีกับอดีตสามี ทิมพิธา ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของเมืองไทย เรียกว่าขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นไปหมดโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ ก่อนหน้านี้ต่ายได้เคยพูดไว้ในไลฟ์เป็นการแซวกับแฟนคลับว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม เป็นการร้องเพลงผ่านไลฟ์ซึ่งประโยคนั้นทำเอาแฟนคลับกองเชียร์ถึงกับอยากแสดงความยินดีกันล่วงหน้าเลยทีเดียว แต่ล่าสุดมีข่าวทำให้เธอต้องปวดหัวเบาๆกับการเขียนข่าวว่าเธอมีคนคุยใหม่แล้วเป็นคนนอกวงการ หมดโอกาสลุ้นคืนดี ซึ่งข้อมูลดังกล่าวต่ายได้วอนให้หยุดนั่งเทียนเขียนพร้อมกับอ้อนจากใจถือว่าขอร้อง หยุดนั่งเทียนเถอะค่ะ ถือว่าแม่ขอร้องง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 นะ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  จากนั้นแฟนๆได้เข้ามาคอมเมนต์ดีต่อใจมากๆที่เธอออกปฏิเสธอาทิใจฟูขึ้นมาอีก เป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนะคะ คนคุยใหม่ก็คือคุณพ่อโฉมใหม่นั่นเอง หล่อขึ้นมีลูกเล่นเยอะขึ้น เป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณต่ายคุณทิมน้องพิพิมค่ะ เปิดตัวกันไวๆนะ ใครเห็นด้วยว่าต้องคืนดีกันยกมือขึ้นนน เป็นกำลังใจให้แม่ต่ายนะคะ ขอให้แม่ต่ายจับมือพ่อทิมและน้องพิพิมไว้แน่นๆค่ะ นะคะแม่ต่ายเป็นต้น